ครับนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ มา เครื่องสลัดน้ำมันนะครับ นะครับบาย ร้านกล้วยทอดของแฟนนะครับ นะก็คือก่อนอื่นเลยนะครับเราจะบอกว่า เครื่องที่ทำขึ้นมาเนี่ยนะครับนะเราเราเราคิดขึ้นมาเอง นะครับนะอาจจะมีการ เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่นะครับลองผิดลองถูกมานะครับ นะเราไม่ได้ทำเป็นอาชีพนะครับนะเราทำเฉพาะ ขายนะครับแต่แต่แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำลง YouTube นะครับ อ่าทำ YouTube นะครับ ถ้าเกิดลูกค้าเปิดดูหรือว่าเพื่อนๆสมาชิกเปิดดูนะครับก็ ก็จะเจอนะครับ นะก็จะเจอ นะครับ เราก็จะมาสาธิตให้ดูนะครับว่าเครื่องที่เราทำเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับมีส่วนประกอบอะไรมั่งนะครับตามมาดูเลยครับ อ่านะครับอันดับแรกเราก็เราก็จะเป็น เหล็กธรรมดานะครับขึ้นกรอบธรรมดานะครับแล้วก็ใช้โบโบคือต้องเป็นโบสแตนเลสนะครับโบปั่น นะอันนี้ก็เป็น ด้านข้างนี้ก็จะเป็นเมชชีตนะครับสามารถที่ทนความร้อนได้ นะครับด้านล่างก็จะเป็นแผ่นสแตนเลสนะครับเป็นสแตนเลสแท้ นะครับหนา นะครับแล้วก็ขึ้นรูปขึ้นมาเพื่อรองรับความร้อนจากการที่เราจะจะทอดนะครับ นะครับ นะแล้วก็ มาดูด้านหน้านะ
มือจะไปโดนอีกแล้ว
ฮะ
มือจะไปกดถือกันเนาะค่ะ
นะยังยังนี่ยังเปิดอยู่
อะไรอ่ะ
นะด้านหน้าเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ นะเดินรอบๆดูเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับประมาณนี้รอบๆให้ดูนะครับด้านหลังก็ ด้านหลังก็จะเป็นตรงท้ายๆส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของเครื่องนะครับ ดึงเปิดได้นะครับ ปิดได้ นะครับ นะ ข้างบนนี้ผมทำให้เป็นอะคริลิกใสนะครับ นะแผ่นอะคริลิกใสนะครับ นะสามารถที่จะมองเห็นเวลาเรา ปั่นชิ้นงานนะครับแล้วแล้วก็ผ้าขาวๆนี่ก็จะเป็นผ้าสลัดน้ำมันนะครับแล้วก็ใช้เป็นผ้าดิบให้นะครับจะให้ลูกค้าสองผืนนะครับ ในกรณีที่ลูกค้าสั่งนะครับ นะ สั่งเท่านั้นถึงจะได้นะครับคือเราไม่เราไม่ได้ทำสต็อกไว้นะครับ ก็ใช้เวลาทำประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับ อ่ะจะมาสาธิตให้ดูนะครับก็คือเราก็จะต่อไฟ ไฟนี่ก็เป็นไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะจะต่อมาให้ดูนะครับว่าการทำงานเป็นยังไงนะครับก็จะเปิดฝาเครื่องก่อนอ่าเปิด นะครับเปิดแล้วนะครับเริ่มหมุนละ นะครับ อ่าปิด อ่าจังหวะนี้คือหมุนไม่แรงเราสามารถที่จับได้นะครับเนี่ย เอามือไปสัมผัสได้เลยนะครับไม่บาดมือ นะครับนะไม่ไม่ต้องไปกลัว นะเราเราจะไปบีบแรงนะครับบีบบีบเพื่อชะลอความความเร็วของเครื่อง นะครับอ่ะต่อไปเรามาดูว่าเปิดสุดแล้วเป็นยังไงนะครับ เปิดสุด จังหวะไม่ได้ก็จะเหวี่ยงหน่อยนึงครับเหวี่ยงแล้วก็จะอยู่ที่จุดศูนย์กลางนะครับ อ่า อันนี้สุดละ เครื่องจะดังเงียบมากครับ อ่าปิดนะครับปิด นิ่งมากเลยวิ่งเครื่องจะนิ่งมาก นะครับไม่ต้องกลัวน้ำมันจะไม่ออกนะครับ อันนี้จังหวะนี้เราจะไปจับนะครับเพราะว่ามันแรงมากนะครับ รอให้จังหวะมันคลายๆกว่านี้นิดนึงนะครับเราถึงสัมผัสได้ นะครับ ก็คืออาศัยความเชี่ยวชาญนะครับในการสัมผัส นะครับแต่ว่าส่วนผมนี่คือเชี่ยวชาญละจับจับได้ นะครับเบรกเลยปึ๊ด นะครับถ้าเกิดเราเราบีบถ้าเกิดมันมาเร็วๆแล้วเราไปบีบ รอบที่มันจัดแล้วเราไปบีบเนี่ยมือเราจะร้อนมากเลยนะครับก็ คลายๆนะครับมือสัมผัสไปมันก็ชะลอชะลอนะครับ อ่าลูกค้าเคยโทรมาถามว่า ถ้าเกิดกรณีที่ไฟดับเราสามารถจะใช้เครื่องนี้ได้ไหมนะครับ นะเราเราเป็นผู้ผลิตเราก็เลยบอกว่าทำได้ นะก็คือจะทำให้ดูนะครับ นะครับอ้าวถอด อ้าวถอดตัวนี้นะครับ อ่า นะก็คือตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับก็คือตัวแปลงไฟ นะครับ นะมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ นะเราซื้อมาจาก Lazada นะครับ สามพันห้าร้อย วัตต์ นะครับแปลงไฟจากสองร้อยเอ้ยจากสิบสองโวลต์แบตเตอรี่รถเรานะครับไปที่เครื่องนะครับ วิธีการใช้ก็เสียบเลยอ่าเสียบ อ่ะตามมาดูครับว่ามันสามารถที่จะ ใช้กับ เครื่องสลัดน้ำมันเราได้ไหมเปิดนะครับเปิดอ่าเปิด ใช้ได้นะครับผมผมใช้อยู่นะครับ ผมใช้อยู่ นะครับ เดี๋ยวรอจังหวะที่มันลอยนะให้มันได้รอบแป๊บนึงนะครับ มันอาจมันอาจจะกระชากไฟไม่เท่ากับไฟฟ้านะครับ ต้องรอจังหวะ อ่าเริ่มสุดแล้วครับเริ่มสุดแล้ว นะครับ เห็นไหม แรงเท่ากันนะครับกับไฟฟ้านะครับ นะ อ่าปิดนะครับผม อ่าปิด เพื่อป้องเพื่อป้องกันอันตรายแล้วก็ปิดฝาด้วยนะครับ ปิดฝาด้วย นะครับ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็เข้าไปที่ YouTube นะครับ นะค้นหาชื่อสมภพ โสโพนะครับนะก็จะเจอ หรือพิมพ์เข้าไปว่าเครื่องสลัดน้ำมันนะครับ ก็จะเจอผมนะครับก็ รับปรึกษานะครับ แนะนำนะครับผู้ประกอบการได้ นะครับ นะ ว่าหรือว่าลูกค้าท่านใดที่ต้องการสั่งเครื่องหรือว่า อยากจะดูเครื่องทางไลน์ทางอะไรก็ติดต่อเข้ามานะครับแล้วก็ยินดีให้คำแนะนำ นะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับ